เอาดังหากแดงกันเห็นเจ้านี้แล้วเอาแดงพัดมาตีเข้าเดียว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะวันนี้มานะคะทำเป็นหมอผีฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้
โอ้ยคันเจ็บเล็กจังบ่หายเจ็บหลายจังบ่เศร้านี่นา
คนมาฟัง
โอ้ยคันมาลีในลูกลังมาฟังในลูกกลางเข้าเดียว โอ้ยเอาบังได้คันว่าเป็นเอ็นอ่อนจะปะจิงปะจังใด เทเดแป้งเด โอ้ยข้าบลิงเห็นใจภายในกองไม้ไฟเจ้าได้หรือว่าเป็นกำแพงบานคอเจ้าอยู่ในแล้วบอก
นี่นะคะพึ่งนะคะหมอเยาอีกแล้วนะคะวันนี้มัน ไม่สบายนะคะปวด
โอ
จะเป็นพึ่งทางนี้นะคะเพราะว่าบ้านเราเนาะ
้ยเอาบังเลี้ยวข้างเอิง
เนี่ยนะคะการตั้งไข่กัน
เอ้ยคันว่าจับปัจจัยหาอยู่ที่ โอ้ยคันว่าชาใจหายกำพายที่มงคลอยู่บ่
ได้อยู่บ่เคยฟังอยู่ว่าหมอเยานะคะหมอผีฟ้านะคะบ้านเรา
อ้าวหรือว่าเจ้านี่ตีเอ็ดใจสั่นหนักมอนอยู่บ่นายบ่เอ็ดใจร้อนหนักปีอยู่ตี โอ้ยจังจับหัวเป็นใจสาดผ่านพาดหัวเป็นใจหมอนกันว่าหัวกับกอมจังย้อนกิ้งกับกอมกัน คันว่าเป็นเอ็ดนอนจับปะจิงจังใดเดแป้งเด ให้เจ้านี้ กันว่าพูดปากกังจังเห็นส่วนผัดบอนฮอนเจ้าได้ โอ้ยกันพิษลายเดสินำไปแก่กันแพ้ลายคอสุมาเจ้าได้ โอ้ยคันแม่เจ้าเอ็ดเอาคอสอหาตั้งแต่แกนเอ็ดหาเรื่องสนสนาพนาบอง อันนี้แล้วข้าเมืองเอ้ยจนว่าเม็ดเงินหลวงพอหอย โอ้ยจนว่าเม็ดเงินลอยพอพันแล้วได้ โอ้ยเอาบังเหลียวข้าเมือง เอ้ยคันว่าบอกมันบ่ช่วงคำหาหมูได้นายได้ โอ้ยคันว่าเจ้าบ่มาเว้ามันบ่เจ้าปะตังไข่เข้าเร็ว
การตั้งไข่นะคะ
โอ้ยคันว่าเป็นอย่างเดียวข้าเมือง เอ้ยก่อนสั้นเจ้าจังตี โอ้ยคันว่าเป็นอย่างเดียวก่อนนี้เจ้าจังขาด
นี่นะคะการตั้งไข่
โอ้ยเป็นอย่างเดียวเจ้าจังจับบาดเจเจ้าจังแน่บาดก่อนขนมห้องเอ็ดเป็นนางเข้าเร็ว
เสียงหานะ เสียงหาเนาะอยู่ไซนอเนาะ
โอ้ยเอาบังดัง ไอ้คันว่าพิษจังดื้อถือเจ้าปัดจังใด เด้แป้งเด อ้าวคันว่าพิษจังใดแท้ใครเก๋บอกคอยเด้คันว่าพิษจังใดละลาเจ้าเอากับลอย โอ้ยเด้อว่าข้าวปัญญาชนให้เข้าไปหาเจ้าบ่ เด้อว่าข้าวปัญญาชนหาเข้าไปสู่ยันว่ายักงอวย
มา อาจารย์
คันว่าสวยกงอ้อย คันเดินน้อยรถไปกันแล้ว โอ้ย อันนี้แล้ว
เสียบ เสียบโลด
เอ้ย คันว่าบ่อนมันตก
เฮ้ย เสียบมาติ เสียบมา เนี่ยมันได้เย็นนี่
แล้ว
เออ
คันว่าได้ตามต้อนน้องให้กินแต่ปลา ได้ตามต้อน
ได้อยู่บ่ เปิด
แล้ว
แต่ปลาตัวให้เขาเห็นมันเจ็บเขาจังได้
เปิดพัดลมก่อน
เอาเด้อ
เอาอยู่บ่ไฟนะเธอ เนาะ คือบ่หลาอยู่
เอา
แม่นบ่เฮา
คือเลย เอาไปพัดคุณหมอ
โอ้ย อันนี้แล้ว
ไปพัดลาว
เฮ้ย กะเดียวว่าน้ำยังเหลือ คันว่าเสือยังเหลือ
นี่นะคะ การตั้งไข่นี่ เสี่ยงหานะคะ
โอ้ย มีแต่ลูกในกงซานเจ้าเด้ มีแต่หลาน
นะคะ ผู้ป่วยก็
โอ้ย
นี่คือผู้ป่วยนะคะ คนที่แพ้พาดบ่านี่เด้อ คือผู้ป่วยนะ ก็เหยาหานะคะ แกะไงไปเนาะ บ้านพึ่งหมอเหยา
บ่แม่น
กำลังเหยาหา ดูการตั้งไข่เด้อนะคะ เสี่ยง
โอ้ย อันนี้แล้วค่ะเมือง แนวมันมีกะยังสิมาของแก แนวมันแก่ก็สุมา โอ้ย มันน่ะบ้านเมืองคอน ไก่หัวควายบ่ได้ปล่อยแล้วได้แปลงได้ มันหากกบ่ได้กะสิให้กะทนซ้อน เฮ็ดให้ให้มันกว้าง กะเฮ็ดให้มันกว้าง ให้ได้เดียว โอ้ย บัดนี้แล้ว ขอว่าลูกติดบ้าน ขอว่าหลานไปเต็มเฮือนนั่นเดียว โอ้ย เอาเบิ่งได้ค่ะเบิ่ง เฮ้ย คันว่าเฮ็ดถูกขอ ขอเอาสิได้มา
การตั้งไข่เนาะ เสี่ยงนะคะ เสี่ยงหา ตามไฮ่ตามนา ผู้ใดมาเฮ็ดให้ก็เป็นไข่เป็นจอยก็ให้
โอ้ย หาให้เห็น บัดนี้แล้วเจ้าสิมีลูกมันได้บ่ เจ้าสิปันลูกเกิดได้บ่ โอ้ย เอาเบิ่งได้ค่ะเบิ่ง โอ้ย คะแนนไข่กะแจห่อ คะแนนห่อกะนักคำ โอ้ย คะแนนปืนปากกัง ให้เห็นสวนผัดบอนนอนเจ้าได้ ของกินเด้จังได้แม่นปาก ของทานเจ้าจังได้แม่นใจ คันว่าของกินเจ้า สะโลมาตั้งแต่เก่าเจ้าเดียว โอ้ย เอาเบิ่งแล้วค่ะเบิ่ง เอ้ย คันหัวใจเจ้ายังหาว ขวาเจ้าเนียงใจ โอ้ย คะแนนลมเบื้องซ้ายให้เจ้าลงมาขวาดอกนา ลมเบื้องขวาให้เจ้าลงมาคันเฮาเดียว โอ้ย คะแนนดีเกี้ยงคือหลอดได้แปลงได้ คะแนนดีปอดคือแก้วใสแจ่มแจ้ง คือวันเพ็ญ 15 ค่ำใสแจ่มแจ้ง คือแก้วหน่วยมณีเป็นเหลว โอ้ย บัดนี้แล้ว แล้วคันว่าความผิดนี้เด้แปลงเดียว โอ้ย คันเต็มที่แสนลำบาก เขาได้มันหายากที่เป็น คันแสนสั้นเวทนาอยู่เดียว โอ้ย บัดนี้แล้ว แล้วคันว่ายอมจะแล้วหน่วยนาเด้ดูป่าหน่วยกว้าง คันโคกว้างต่อกว้าง กะทำให้ปลาเราเป็นแล้วนะแปลงนา โอ้ย อันนี้แล้วบ่ได้เห็นแก่ได้มาแต่งหัวกันหน่วยไง โอ้ย บ่ได้เห็นแก่ได้มาแต่งสร้างปะหน่วยปลายเขาเดียว โอ้ย พอได้คันว่านัก
นี่นะคะ ผู้เป็นล่ามมาแปลก็มีนะคะ นี่
ได้บ่ ได้บ่ โอ้ย บัดนี้แล้ว แล้วเป็นคนทุกข์จังได้พอทน คันว่าเป็นคนจน
ผู้แปลให้ก็ได้นะคะ เป็นหมอเหมือนกันนะคะ เป็นหมอผีฟ้าเหมือนกัน
โอ้ย คะแนนไปทุกคนบ้านแปลง คะแนนบ้าน โอ้ย คันว่าเจ็บในท้อง เขากินเค็มในซ้ำ เจ็บในท้อง กระตูเค็มในลูก
อยู่ในไร่ในนานะคะ นี่นะคะ ผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยก็จะเข้าไปว่า อยู่ในไร่ในนา ไปเฮ็ดไปต้องจริงอยู่บ่ นี่นะคะ ผู้ป่วย นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังถามนะคะว่าผิดในไฮ่ในนา ก็ต้องไปแต่งไปแปลงให้มันถูกต้อง นี่นะคะ ลางคนก็ทำตามฮีตตามคองก็หายเป็นปกติเนาะ เราก็เลยต้องมาถือในฮีตในคองนะคะ ต้องทำนะคะ มาเยาเอาเก๊าเอาขวัญเนาะ แล้วก็จะมีการผูกแขนนะคะ ก็จะสื่อสารนะคะ ทางไสยศาสตร์เนาะ จะได้รู้เรื่องเนาะ เราไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะ ก็ทำไปตามประเพณีบ้านเราเนาะ คนก็หายเป็นปกตินะคะ บางทีเนาะ บางคนนะคะ ไปหาหมอไม่มีโรคมีภัยนะคะ เพราะว่ามันบังเนาะ บางคนก็บังไว้นะคะ ก็ไม่ให้เห็นเนาะ เรามาทำแบบนี้บางทีก็หายเป็นปกตินะคะ ก็เลยถือเอาประเพณีบ้านเราเนาะ หมอผีฟ้าก็มีหลายผู้หลายคนนะคะ บางคนก็ไม่ว่างนะคะ บางคนก็ไม่ว่างก็นะคะ ต้องมีนะคะ หลายบ้านหลายเมืองเนาะ บางคนก็แก่ บางคนก็เก่ง
โอ้ย อันนี้แล้วกำเอ้ย คันว่าเป็นจังซี่ คันว่ายอมยอมเจ้า ยอมโดยสารภาพ
ยอม
โอ้ย คันว่าลาตอนนี้คะแนนเจ้าโลกโคตรตายได้บ่นายบ่ โอ้ย อันนี้แล้วคันนี้เป็นบ่จะคอย
ไม่รู้จะได้ก่อน
บ่จักว่า โอ้ย คันว่าเขาผู้น้อยบ่รู้แลปัญหา บ่แม่นว่าจะว่าสิดำหาทางเจ้า
นี่นะคะ
โอ้ย เจ้าสิรับบ่เด้ดวงขันห้า ผมมาลาสิงอใจ เจ้าเด้เป็น โอ้ย ผิดแล้วก็ยอมแก้ คันว่าแพ้ยอมสุมาเจ้าเลย
ตั้งแล้วนะคะ
โอ้ย ยอมเจ้าแล้ว คันที่มุ่งกายหน้า ทิ้งกาตาปากไกลหลัง เด้บ่ได้นั่งบ้านป้า บ่ได้กายบ้านพ่อ โอ้ย บัดนี้แล้วเจ้าอย่าให้บายแซ่กันใส่หลัง หลังกับแซ่อย่าต่อแหกัน หลังกับอ่อนอย่านอนกินกับกองกันละ
นี่นะคะ ไข่ก็ไม่
โอ้ย บัดนี้แล้วคันว่าโทษว่าสมขอข้าอย่ากันพามายัดใส่ได้บ่
แต่งขันห้านะคะ ไปถูกต้องตามประเพณี
โอ้ย คันว่าโทษเด้บ่ได้รับจ้างอย่าจับตารางหัวได้แป้งได้ โอ้ย คันว่าฟังเสียงปากบนคอยออก ฟังเสียงคอบนคอยปาก คันว่าน้ำกะยังเป็นเรือ คันว่า
เฮ้ย กินแบบ
โอ้ย คันว่าผีตาแหยังอาศัยไก่ต้ม ยังได้กินเด้แป้งเดียว โอ้ย อันนี้แล้วกันบอก โอ้ย คันว่าขอไว้คือไอ้ปะตองกาย โอ้ย คันว่าขอไว้คือไว้แม่นตอนยอดใจขอแป้งบอก
มันกะโทงหู มันยากกะโทงหู
โอ้ย เอาบ่ได้ คันว่าเอ็ดถึงพ่อ ขอเอาที่ไปหา เอ็ดถึงเรื่องตายเรื่องเข้าใจกัน
ก็เสี่ยงทายไปเรื่อยๆ นะคะ บางทีเนาะ
โอ้ย คันว่ายอมเจ้าแล้ว แล้วแม่สิ
ก็ยอมนะคะ ให้
ยอมเจ้าแล้วแม่สิ
หายดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ต้องเอาขันห้านะคะ มาอ่อนมายอม เราก็ต้องทำตามเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ